ก็นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ ทั้งนั่งนอนยืนเดินในทุกอิริยาบถ ทุกกิจวัตรกิจกรรมเลยต้องทำนะลูกนะตอนนี้ต้องทำ เพราะอะไร เพราะว่าพระเดชคุณหลวงปู่ท่านกำลังรวบเอาพวกเราทุกๆคนเนี่ย ที่มีความเคารพรักเทิดทูนบูชาท่านเนี่ย เอาไว้ในกลางองค์พระธรรมกายของท่าน ซึ่งนับมีนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนเนี่ย ท่านกำลังส่ง ผังสำเร็จนะจ๊ะส่งบุญบารมี แล้วก็ส่งผังสำเร็จให้ลูกได้สมความปรารถนา ในทุกสิ่งทั้งในปัจจุบันชาติและในอนาคต ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมฉะนั้นตรงนี้นะจ๊ะอย่าให้บุญหกตกหล่น ต้องทำให้ถูกหลักวิชา ย้ำอีกทีนะจ๊ะ ต้องทำให้ถูกหลักวิชา ฉะนั้นอย่าปล่อยให้ใจเราไปวิตกกังวลกับสิ่งแวดล้อม นะจ๊ะ อะไรจะเกิดก็เกิด ไม่ต้องไปกังวลมัน แล้วก็ให้ทำให้ถูกหลักวิชานะจ๊ะให้ใจใสๆอย่างเดียวให้เรามีความรู้สึก ว่าเรานึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่อยู่ที่กลางกายจริงๆแม้เป็นเพียงความรู้สึกก็ตาม ผังที่ท่านส่งมาเนี่ยคราวนี้มันจะได้ รับได้อย่างเต็มที่ไม่มีหกไม่มีหล่น คือพญามารจะไม่ได้ช่องเข้ามาแทรกผังสำเร็จตรงนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นลูกต้องร่วมมือกับท่านนะลูกนะ